อย่ามาอย่ามาอย่ามาทำให้กระโดดกระดิ่งอย่ามากระโดดกระดิ่ง ไม่ชอบไม่ชอบอย่ากระโดดกระดิ่งเออพูดมาตั้งทีรออยู่
มาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวคุณคะ คุณมีอะไรจะพูดให้อีฉันฟังไหมคะ
ใช่ไหม
คุณคุณช่วยพูดหน่อยค่ะว่า คุณมีอะไรจะพูด
ก็เอออยากให้พ่อลูกเขาเจอกันนะเนาะพ่อพ่อ
นั่น
ขนลุก
พ่อพ่อเขาน่ะพลัดพรากกันไปตั้งแต่เล็กๆทางนี้ก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เขาจะเขาจะคลอดอยู่โรงเรียนราชเออไอโรงพยาบาลราชวิถี
อืม
อันนี้เขายังไม่ได้เจอพ่อเขาสักทีหรอก
คุณยายให้เต้ยดูรูปหน่อยได้ไหม มีรูปเขาพ่อเขาอยู่
เนี่ยเนี่ยรูปพ่อเขาเนี่ยเนี่ย
ไหนพาไปดูหน่อยได้ไหม
ว้าว ที่บ้านเขามีรูปอยู่เหรอ
มีรูปพ่อเขาอยู่ใช่
แต่รูปเล็กๆมัน ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ
เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรูปเขาเนี่ย
เนี่ยใช่ปะ
นี่รูปมิสเตอร์จานตอนตอนหนุ่มๆใช่
ใช่อะดิ
ใช่ไหม
ป่ะโอ้ยใช่อยู่นะ
มีภาพ มีภาพมานี่ปะ มีภาพมาเทียบปะ
นั่นแหละ
แล้วไหนลูกชายเขาอยู่ไหนนะ
นั่นลูกจ้ะลูก
อ๋อ นี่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  คนนี้คือพ่อหนุ่มที่เราตามหานะครับ
คนนี้คือ
เนี่ย
ตัวเองหันหน้ามาหน่อย ว้าว
<laughs>
สวัสดีครับ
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 ชื่ออะไรครับ
ขจรศักดิ์ดำตะคุ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ขจรศักดิ์
โจ้
ชื่อโจ
เนี่ยพ่อเขาคงจำ
โจ้เหรอ
โจ
ได้เนี่ยลูกเขาตอนเล็ก
อ๋อเขาเขา พ่อบอกว่า
เนี่ยเนี่ย
เขาตั้งชื่อว่าจิมมี่หรือโจ้อะครับ
โจ
จิม
ผม
จิมมี่โจ
มี่
ใช่ปะ
อ่าจิมมี่ไหม
จิมมี่ใช่
งั้นเต้ยมาถูกคนใช่ไหม
จิมมี่แมมูด
จิมมี่แม่หมู
อ่าจิมมี่มามูด
ชื่อชื่อจริง
ว้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูก
อ่า
ย
เขาเปล่านี่ดูเนี่ยเนี่ยลูกเขา
โอ้ แม่ตอนนี้ลูกปัจจุบันเขาอะใช่ไหม
นี่ปัจจุบันเขาเนี่ยใช่ไหม คิดว่าใช่ไหม
เออคิดใช่ใช่คิดว่าใช่เขานะเนี่ยเออเนี่ย
หน้าเหมือนกันไหมเทียบหน้าลูกพ่อลูกให้ดูดิ
เนี่ย
แต่ข้อมูลตรงเนี้ยใช่เป๊ะหมดทุกอย่างเลยนะตอนเนี้ย
จ้าจ้า
ตอนนั้นนะ
เหมือนไหม ลูกเพจเหมือนไหม <laughs> พี่เขาตกใจเพิ่งออกกะมาใช่ไหม
เนี่ยใครเขาว่าใครเขาว่าเป็นลูกแขก
อ๋อ
<laughs> พ่อจะเป็นแขกเขา
ครับ พี่โจแต่ว่าตอนเนี้ยคุณพ่อมาขอให้เต้ยตามหาพี่โจเนี่ย
ครับ
แล้วคุณพ่อก็ติดต่อไม่ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ
<laughs> คุณพ่อไม่รู้มิสเตอร์จานหายไปไหน If you watch this live นะครับ call me back call me back นะมิสเตอร์จาน
เนี่ยลูกเขา
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างพี่โจ
โจบอกอย่างนี้ดีกว่าโจวันนั้นน่ะที่มิสเตอร์จานเขามาที่เพจอีเต้ยอีจันน่ะที่เขามามามาแจ้งว่าอยากจะตามหาลูกชายอ่ะก็ถามเหตุผลเขาว่าทำไมถึงอยากตามหาลูกชายจริงๆเขาอยากเจอตั้งนานแล้วพยายามตามหาตั้งนานแล้วแต่ตอนเนี้ยเขาบอกว่าด้วยอายุของเขาแล้วตอนเนี้ยปู่กับย่าน่าจะเป็นปู่กับย่าของโจอ่ะน่าจะเสียชีวิตหมดแล้วแล้วเขาก็เหลือตัวคนเดียวเขาอะอยากมาเห็นลูกเขาด้วยตาตัวเองใช่เขาก็เลยพยายามที่จะมาตามหาโจ
อ๋อ
โจโจ
ครับผม
พูดอะไรถึงคุณพ่อหน่อยถ้าสมมติ
อืม
ตอนนี้อยากฝากอะไรถึงคุณพ่อไหม
บอกไม่ถูกเหมือนกัน
บอกไม่ถูกเหมือนกันแล้วเจอเขาได้ไหมครับ
ครับ ก็เจอได้ครับ
เจอได้ใช่ไหม
ครับผม
ได้ก็บอกว่าก็คิดถึงเหมือนกันก็บอก
เคยคิดถึงเขาไหม
ก็ก็เคยคิดถึงอยู่
เคยคิดถึงอยู่ใช่ไหมครับพี่
เพราะว่าก็ยังว่าแหละน้องอยู่ไกลห่างกันแล้วก็ ความสัมพันธ์ก็จะห่างกันไปหน่อยเนาะ
อ่าเข้าใจได้ครับผมเข้าใจได้
ใช่
แล้วคุณแม่เขาว่าไงคุณแม่เคยคุยกันเรื่องนี้ไหมครับ
แม่เคยบอกว่า
ตอนตอนนั้นเขาเคยติดต่อมา
ใช่
ใครติดต่อมา
ครับเคยติดต่อมาหาแม่
พ่อพ่อเคยติดต่อมาหาแม่ที
อ๋อ
ประมาณกี่ปีประมาณ
ตอนนั้นพี่โจอายุเท่าไหร่
หลายปีแล้วนะ
อืม
หลายปีแล้ว พ่อเคยติดต่อมาอยู่
ประมาณสี่ห้าปีที่แล้วหรือเปล่า
หรอโอ้เขาแสดงเขาพยายามตามเรื่อยๆเลยนะ
อื ม
ใช่จ้ะจ้ะเคย
ติดต่อหาเรื่อย
เห็นแม่บอกว่าเคยคุยโทรศัพท์โทรศัพท์กันอยู่
เคยเคยติดตาม
ๆอืม
อยู่ว่าว่าจะมาอยู่ ว่างี้
อ่าแล้ว
มัน
ลูกสาวเคยพูดให้ฟังนะ
โจล่ะ โจรู้สึกยังไงมั่งตอนนี้
อืม
บอกไม่ถูกกันตกใจยังไง
ตกใจตกใจ
ตกใจ
เป็นปกติเนาะเพิ่งออกจากกะมาออกจากงานมา
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวนั่งคุยกันสักหน่อยนะกับยาย
ได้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 
เขาเขาเคยเลี้ยงลูกเขาอยู่ตอนลูกเขาเล็กๆอ่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่เขาบอกเขาทันอยู่ครั้งสุดท้ายน่าจะสองขวบไหมอ่ะ
เนี่ยเนี่ย ยัง
ที่แยกไปอ่ะ
ยังไม่สองขวบ
เหรอแน่ใช่ไหม
ยัง เนี่ยลูกพ่อกับแม่ใช่หรือเปล่าต้องถามเขา
ในอดีต
แล้วตอนนี้แม่ไปไหนครับ
แม่ไปทำงานแม่เขาแต่งงานใหม่แล้ว
อ๋อ อ๋อแต่เขาโอเคไหมเขาจะโอเคใช่ไหม
เออเขาจะโอเคไหมอ่ะ
โอ้เขาไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วอยู่ที่ยายคนเดียวเพราะว่าหลานนี่อยู่ที่ยาย
อ๋อ อยู่กับยายอ๋อ
อยู่
อ๋อ
โอเค
กับยายแม่เขาจะส่งเสียอย่างเดียวอยู่กับยายหลานก็อยู่กับยายหมดลูกเขา
อ๋อ
อืม
เจ้าเนี้ยอยู่กับยาย
อ๋อ
อยู่กับยายนี่แหละ
อ๋อพี่จิมมี่หน้าเหมือนพ่อมากเลย
เนี่ย
โอเค
ต้องถามเขาแบบนี้ว่า